สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าจาก HAMI Audio ก่อนจะเริ่มเรื่องอย่าลืมกด like comment เป็นกำลังใจให้ HAMI ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนฟังเรื่องอย่างสนุกค่ะฉันกับเทียนฉีเคยเป็นศัตรูคู่กัดกันมาตลอดชีวิตแต่ใครจะเอ็นจีว่ากระทั่งตอนตายเราทั้งคู่ก็ยังไม่รู้ตัวว่าที่แท้เราไม่ใช่ลูกแท้ๆของบ้านนี้เลยคนที่พวกเราทั้งคู่เอ็นดูมาตลอดลินเหยียนลูกพี่ลูกน้องผู้แสนเรียบร้อยไร้เดียงสาเธอต่างหากถึงเป็นลูกแท้จริงของบ้านนี้ครอบครัว
寄生虫。
นี้ใช้พวกเราหาประโยชน์มาตลอดพอไม่เหลือค่าใช้แล้วก็จุดไฟเผาเราทั้งคู่แบบไม่ลังเลเมื่อฉันลืมตาขึ้นอีกครั้งฉันกับเทียนฉีก็กลับมาเกิดใหม่พร้อมกันแล้วเป็นแกแน่ๆใช่ไหมที่ไปฟ้องครูเรื่องฉันโดดเรียนไปแข่งหน้า อีสานเลวฉันจะดูสิแกยังจะเสแสร้งได้อีกนานแค่ไหน มือของเทียนฉียกขึ้นเตรียมจะฟาดหน้าเต็มแรงแต่ทันใดนั้น เราทั้งคู่อยู่ชะงักความรู้สึกเจ็บแสบจากไฟไม่ยังคงชัดเจนในเนื้อในตัวใบหน้าบิดเบี้ยวเหมือนผีของคนในบ้านนี้ยังคงลอยวนในหัวแค่สบตากันเราก็เข้าใจทันทีใช่แล้วพวกเรากลับมาเกิดใหม่แล้วจริงฮ่าฮ่าชาติที่แล้วฉันกับเทียนฉีต่อสู้กันทั้งชีวิตแข่งกันทุกเรื่องเพื่อแย่งความรักจากพ่อแม่ฉันเป็นเทพธิดาแห่งการเต้นเธอเป็นนักกีฬาระดับประเทศฉันยุให้คนไปนินทาเธอ ส่วนเธอก็พาแก๊งผู้หญิงมาดักตบฉันฉันเต้นชั่วโมงหนึ่งได้ค่าตัวหลักพันเธอชนะทัวร์นาเมนต์ทีได้รางวัลหลักหมื่นเพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจฉันฝึกเต้นจนรองเท้าแหกไปหลายคู่ส่วนเทียนฉีก็ยอมเจ็บยอมฉีดยาระงับปวดเพื่อขึ้นเวทีแข่งให้ได้แต่สุดท้ายพวกเราที่ทุ่มเททุกอย่างให้บ้านนี้กลับถูกเผาทั้งเป็นตายทั้งที่ร่างกายยังไม่ไม่เหลือซากตอนนี้เทียนฉีกำลังคลั่งเพราะมีคนแจ้งครูเรื่องที่เธอโดดเรียนไปแข่งเกือบทำให้เธอหลุดจากโควต้านักเรียนตัวแทน